สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ก็มาพบกัน อีกเช่นเคยนะครับ กับหนุ่มสองแคว พระเครื่องราคาแบ่งปันครับ วันนี้มีพระสมเด็จกับหลวงพ่อเงินนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเพชรหนึ่งองค์นะครับ มานำเสนอนะครับ มาดูองค์แรกกันเลยนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับนี่ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เนื้อหาดีนะครับ พระองค์นี้ เนื้อหาดีพิมพ์คมชัดลึกเลยนะครับ สวยมากนะครับ พระองค์นี้ สวยมากเลยนะครับ นี่ครับ ซุ้มหวายใหญ่ๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เก่าแน่นอนนะครับ พระองค์นี้ครับ ที่มาดีเลยนะครับ พระองค์นี้ เดี๋ยวจะตีกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ มวลสารเพียบเลยนะครับพระองค์นี้ มวลสารเพียบเลยครับ นี่ครับ นี่ครับมวลสารเพียบเลยครับ มวลสารเพียบเลยนะครับ เนี่ยดูหลังนะครับ ดูหลังครับโอ้โห เก่าจริงครับพระองค์นี้เก่าจริงครับ เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ นี่ครับมวลสารชัดเจนนะครับ มวลสารชัดเจน นะครับ นี่ครับข้างสวยๆเลยครับข้าง หาตลับเงินสวยๆใส่นะครับพางนี้โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ข้างหลังมันมากเลยครับพางนี้ มวลสารเพียบเลยครับเต็มเลยครับ นี่ข้าง นี่ครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ดวงต่อไปเลยนะครับ องค์นี้พระแท้นะครับองค์นี้ พระแท้แต่ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ครับ พิมพ์ใหญ่ ดูหลังครับหลังเนี่ย หลังกาบหมาก หลังกระดานนะครับ องค์นี้เนื้อแก่งๆนะครับองค์นี้ ครับ เนื้อแก่งๆ นี่ครับ พยายามจะซูมให้ดูชัดๆนะครับแต่มัน นี่ครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกล้องดีกว่านะครับแป๊บนึงนะครับ กล้องตัวใหม่สิ นี่พอชัดหน่อยนะครับนี่ครับ พระองค์นี้ธรรมชาติมากเลยนะครับ น่ารักดีนะครับพระองค์นี้ น่ารักครับ นี่ครับข้าง หลังจะเป็นอย่างนี้นะครับหลัง นี่ครับ หลังเป็นกระดานนะครับเป็นกาบหมากครับหลัง เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับตรงนี้ พิมพ์ใหญ่ เก่าดีนะครับพระองค์นี้เก่าแน่นอนเลยนะครับเก่าดีมากเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับสมเด็จองค์นี้นะครับไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะครับ นี่ครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับพระองค์นี้ เดี๋ยวว่าจะหาตลับที่สวยใส่นะครับพระองค์นี้ถ้าขายไม่ได้ หาตลับเงินที่สวยสักใบนึงครับ สนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับทั้งสองเบอร์นะครับ โทรเข้ามาได้เลย หรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับ นี่ครับมาดูองค์ต่อไปนะครับหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยม หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม นี่ครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาอีกแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ เก่าแน่ครับพระองค์นี้นานๆได้เจอนะครับพิมพ์นี้ครับ ไม่ค่อยได้เจอบ่อยๆนะครับ นี่เดี๋ยวตีกล้องให้ดูตรงนี้นะครับนี่ หัวนี่เลย นี่ครับ เนื้อแห้งเลยนะครับพระองค์นี้ องค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับตรงหัวเนี่ยครับ นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร แข็งครับแข็ง ก้นนะครับสนิมกินหมดแล้วครับ สนิมกินรอยตะไบหมดแล้วครับ พระองค์นี้น่าจะโดนล้างมานะครับ อันนี้เป็นพิมพ์มือรองนะครับ พิมพ์มือรอง นี่ครับ ถ้าองค์นี้ได้เดิมๆไม่ล้างมาโอ้โห สุดๆเลยนะครับพระองค์นี้ นี่ครับ หน้าเหมือนองค์ดาราในหนังสือเลยนะครับพระองค์นี้ นี่ครับโอ้โห เหมือนองค์ดาราเลยนะครับ นี่ครับ พระได้เนื้อเหลืองอมเขียวเลยนะครับได้อ้วน พระได้อ้วนนะครับหลังตรงนะครับนี่ครับ สไตล์ผมนะครับเล่นหลวงพ่อเงินต้องเล่นหลังตรงๆครับ ไม่แอน นี่ครับ นี่ เอาไปคล้องเล่นเหงื่อสักหน่อยนี่ผิวกลับเลยนะครับสวยเลยครับพระองค์นี้ ได้มาตอนแรกนี่ดูไม่ได้เลยครับใสเลยตอนนี้กลับแล้วครับผิวเริ่มกลับแล้วครับ ผิวเริ่มกลับแล้ว ผิวเริ่มกลับแล้วนะครับ ไปเดินตามงานประกวดพิมพ์นี้ไม่มีแล้วนะครับไม่มีให้เห็นแล้วนะครับพระองค์นี้ พิมพ์แบบนี้นะครับ ไม่มีอีกแล้วมีที่นี่ที่เดียวนะครับ นี่ครับก้นโอ้โหเก่ามากครับก้น ปึ๊กเลยครับก้นนะครับ นี่ครับ ปึ๊กเลย ดูหน้าเลยครับ ครับเนื้อเขียวครับเหลืองอมเขียวครับหลวงพ่อเงินเอกลักษณ์เลยนะครับเหลืองอมเขียว นี่ครับ สวยๆแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ หาไม่ได้อีกแล้ว สนใจก็รีบโทรมากันเลยนะครับ โทรได้เลยนะครับทั้งสองเบอร์เลยนะครับนี่ครับโอ้โห ยิ้มมีเมตตา นี่ครับ มาดูอีกองค์นะครับ <coughs> อันนี้เป็นหล่อในพิธีนะครับนี่ครับ หล่อในพิธี หรือหล่อนำฤกษ์นะครับ นี่ครับองค์นี้แท้ครับองค์นี้แท้แน่นอนครับ เมื่อก่อนองค์ไม่กี่บาทครับเดี๋ยวนี้หลายตังค์แล้วครับเดี๋ยวนี้ สวยๆเป็นหมื่นนะครับ สวยๆเป็นหมื่น หล่อนำฤกษ์หรือหล่อในพิธีนะครับนี่ครับ นี่ ดูก้นครับนี่ครับ แท้แน่นอนครับพระองค์นี้ แท้แน่นอน แท้แน่นอนครับ เอกลักษณ์จะนี่ครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับหลวงพ่อเงินนี่ครับ เอกลักษณ์ท่านเลยนะครับ นี่ครับ เอกลักษณ์ท่านเลยนะครับ เอาไปเลี่ยมทองขึ้นคอได้สบายใจเลยนะครับ บางท่านที่ได้ไปนี่ขายเป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับบางท่านที่ได้ไปที่เคยมีนะครับ ขายเป็นพิมพ์นิยมมาเลยนะครับโอ้โหขายไปตั้งหลายแสน นี่ครับ นานๆก็ได้เจออีกครับพระองค์นี้ครับนานๆที นานๆจะได้สักองค์หนึ่ง ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วครับ มีก็แพงครับ ซื้อไม่ได้ มาดูอีกหนึ่งองค์นะครับองค์สุดท้ายนะครับวันนี้นะครับนี่ครับหลวงพ่อเพชร เนื้อตะกั่วถ้ำชา ดูแล้วเจ้าของดูแล้วพระองค์นี้น่าจะ ไม่มีฐานปกติจะมีฐาน พระองค์นี้ไม่มีฐาน มาแต่เดิมนะครับเนี่ย นี่ครับดูก้นแท้นะครับพระองค์นี้แท้ โกศถ้ำชา นี่ครับ นี่ครับหน้าขึ้นคอครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีนะครับกระทัดรัดนี่ครับความเก่าครับ ดูง่ายสบายตานะครับ สวยๆนี่หลายหมื่นนะครับหลวงพ่อเพชรนะครับสวยๆหลายหมื่นถึงแสนนะครับ ตรงนี้เอาไม่แพงนะครับ นี่ครับ ก้นแบบนี้แท้เลยนะครับพระ นี่ครับ แท้ตาเปล่าครับ <laughs> แท้ตาเปล่า นี่ครับ สนใจองค์ไหนก็โทรมากันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย เดี๋ยวจะให้ชมอีกทีนะครับสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นี่ครับโอ้โหนี่ครับ ดูข้างครับนี่ครับมวลสารเต็มเลยครับ นี่ครับ หลังครับหลังสวยๆนี่ครับ เนื้อตุบตับเลยนะครับเนื้อตุบตับเลยครับ นี่ครับ ตุบตับดีจังนะครับเนื้อ บ้องขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นี่ครับนี่ โอ้โห นี่ครับเนอะๆเลยครับนี่กดเนอะๆเลยนะครับนี่ครับ เนอะเลยครับตรงนี้ครับนี่เนอะเลย ยังเนอะๆเลยครับเดิมๆครับพังนี่ครับ ดูข้างครับข้าง เนี่ยพางนี้น่าหาตลับไปจริงๆนี่ครับหลัง ไม่ธรรมดาครับหลังนี่ครับ หลังไม่ธรรมดา หลังไม่ธรรมดานะครับ พ่อเงินนะครับพิมพ์มือรองนะครับ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วหาตลับสวยๆใส่โชว์ได้เลยครับคล้องโชว์ได้เลยนะครับผ้าตรงนี้ นี่ จะว่าไปก็คล้ายๆต้นแบบช้างคู่เหมือนกันนะครับผ้าตรงนี้ คล้ายๆต้นแบบเหมือนกัน นี่ครับก้นเก่าๆ นี่ ไม่ธรรมดาอีกแล้ว ปืนแตกรอในพิธีนี่ครับ ราคาแบ่งปันกันทุกองค์เลยนะครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์ สนใจก็โทรติดต่อหรือแอดไลน์มาเลยนะครับ ได้ทั้งช่องทางทั้งสองช่องทางเลยนะครับนี่ครับ หลวงพ่อเพชร จังหวัดพิจิตร นี่ น่ารักดีจริงๆน่ารัก น่ารักดี เห็นไหมครับตามซอกนะครับโอ้โห สุดติ่ง นี่ครับสุดติ่งเลยครับ เก่าแท้แน่นอนนะครับ เก่าแท้แน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ชื่นชอบองค์ไหนก็ โทรมาได้เลยนะครับ โทรมาได้เลยนี่ครับ โทรมาได้ทั้งสองเบอร์เลยนะครับ โทรมาได้ทั้งสองเบอร์เลยครับ หรือ add ไลน์เลยหรือ add ไลน์ก็ได้ครับสแกน QR code เลยครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับหนุ่มสองแคว พระเครื่องแบ่งปันนะครับ นี่ครับ ฝากกันด้วยนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ